วันนี้นะครับผมจะพูดถึงทำไมถ้าโดนัลด์ทรัมป์ เข้ามาเป็นประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยอาจจะส่งผลให้ตลาดคริปโตพัมนะครับแล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าตลาดหุ้นสหรัฐเริ่มพัมจนเป็น all time high ทองคำก็ all time high บิตคอยน์กำลังจะ all time high เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์โดนลอบสังหาร แล้วก็เป็นการการันตีได้เลยหรือเปล่านะครับว่าเขาอาจจะเป็นประธานาธิบดีคนต่อไป ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น ตอนนี้ราคามันเริ่ม price in ให้มันพัมขึ้นไปแล้วหรือไม่คิดว่าคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยนะครับรวมถึงแฟนๆ เอ ไอ ห้ามพลาดเลยนะฮะวันนี้มีในเรื่องของข่าวดีของ เอ ไอ มาแบ่งปันกันด้วยนะครับโอเคก่อนที่ไปดูกันฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่คลิปก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นภาพจำลองในเรื่องของ movement ของศีรษะของโดนัลด์ทรัมป์นะครับนะเรียกได้ว่าถือว่าโชคดีมากๆนะครับที่รอดมาได้นะครับหากหัน หัวนะครับนะศีรษะเนี่ยผิดตำแหน่งนิดเดียวนะฮะอาจที่จะ จบไปแล้วก็ได้นะเพื่อนๆนะก็ถือว่าเฉียดหูไปนิดหนึ่งนะครับนะก็อันนี้ให้เห็นภาพจำลองเฉยๆนะครับแล้วก็ถ้าเราดูนะครับล่าสุดโดนัลด์ทรัมป์นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้สี่สิบแปดชั่วโมงนะครับเพิ่งโดนลอบสังหารตอนนี้ มาตีกอล์ฟแล้วนะครับนะหรือว่าออกมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วในตอนตอนนี้นะครับนะแต่ก็คิดว่า คนที่ดูแลหรือว่าบริการเนี่ยน่าจะต้องเข้มงวดขึ้นแหละในตอนตอนนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นไปได้สูงเหมือนกันเพื่อนๆนะว่าประธานาธิบดีคนต่อไปอาจจะเป็นโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งถ้าเป็นโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับคริปโตกันบ้างนะครับข้อมูลนี้มาจากทาง สยามบล็อกเชนนะครับนะว่าถ้าเขาเป็นแบบที่ผลโพลว่ามาจริงๆเนี่ยถ้าเราดูนะ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มองว่าโดนัลด์ทรัมป์จะได้เป็นประธานาธิบดีคนต่อไปนะฮะเพราะว่าอาจจะเป็นเหมือนกับทางเรแกนหรือเปล่านะครับเรเดียพอโดนลอบสังหารปุ๊บคะแนนเสียงพุ่งเลยนะฮะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของนโยบายการเงินของโดนัลด์ทรัมป์นะครับนะเรียกได้ว่าโดนัลด์ทรัมป์เป็นเป็นคนที่ มีโอกาสละกันเนาะหรือว่าพูดในมุมที่บวกกับในเรื่องของอุตสาหกรรมคริปโตที่เขาจะส่งเสริมให้ธุรกิจหรือว่าอุตสาหกรรมคริปโตแอปพลิเคชันต่างๆหรือว่าธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวกับคริปโตเนี่ยให้มันอยู่ที่ทางสหรัฐนะครับรวมถึงมีการกระตุ้นให้เกิดการลงทุนในด้านของคริปโตแล้วก็มองว่า Bitcoin เป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อได้ดีนะฮะอันนี้ก็ถือว่า เรียกได้ว่าพูดเริ่มเข้าหูชาวคริปโตเพื่อนๆนะรวมถึงในเรื่องของการลดภาษี บิตคอยน์ในสหรัฐนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับนะซึ่งภาษีบิตคอยน์ในสหรัฐเนี่ยสูงมากนะครับถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากโดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยก็น่าจะลดลงไปมากกว่านี้นั่นแหละนะครับรวมถึงในเรื่องของการควบคุมและกฎระเบียบอันนี้ผมว่าน่าจะสำคัญสุดแล้วนะครับนะเรื่องของการควบคุมเนี่ยหรือว่าหน่วยงาน เอส อี ซี เนี่ยอาจจะต้องโดนยกเครื่องหรือเปล่าเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าตลาดคริปโตหรือว่าธุรกิจต่างๆเนี่ยโดนกลตเล่นงานหนักหน่วงมากๆนะครับนะไม่รู้หลังจากนี้ถ้าโดนัลด์ทรัมป์มาทีมใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็คิดว่า ไม่แน่นะครับนะคุณแกรี่ เกนสเลอร์อาจจะต้องตบเท้าไปนะครับนะในกรณีที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามานะครับรวมถึงในด้านของการพัฒนาบล็อกเชนและก็เทคโนโลยีต่างๆนะครับนะก็ถือว่าต้องการที่จะ ให้สหรัฐเป็นผู้นำในด้านคริปโตนะครับถ้าในกรณีที่คุณโดนัลด์ทรัมป์มานะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่ามาแล้วจะเป็นยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยพอมีการลอบสังหารเนี่ยก็ดูเหมือนว่าตลาดจะ react เป็นในทิศทางที่ดีนะครับ Russell สองพัน หรือว่าเป็นบริษัทเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับนะคืออารมณ์แบบคริปโตเลยเพื่อนๆนะคริปโตเวอร์ชันหุ้นเลยนะก็ถือว่าตอนนี้พัมกระจุยเพื่อนๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ในในรอบ สี่ วันนะครับนะถือว่าพัมพอๆกับคริปโตนะซึ่งตัวนี้ all time high นะครับซึ่ง Russell สองพัน all time high ดาวโจนส์ all time high เอส แอนด์ พี all time high ฮะทองคำ all time high มีตัวเดียวไม่ all time high ก็คือ Bitcoin นะครับนะซึ่ง โอ้โหถ้า Bitcoin มันจะไม่ all time high ไปแบบพี่ๆเนี่ยผมว่า ผมว่าก็คงเซ็งๆนะครับแต่ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงว่ามันจะ catch up asset ต่างๆกลับขึ้นไปได้นะครับนะคิดว่าเป็นไปได้คือก่อนหน้านี้ที่มันไม่ขึ้นไปเนี่ยหลายๆปัจจัยเนาะส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นในเรื่องของความกังวลในด้านของการเทขายของเยอรมันด้วยนะครับนะรวมถึงในเรื่องของ อี ที เอฟ ต่างๆที่ก่อนหน้านี้ทาง Grayscale เนี่ยได้เทอย่างหนักเลยนะเพื่อนๆเทไป สามแสน Bitcoin อ่ะ คือแต่เรายังอยู่กัน ที่ราคา หกหมื่น อ่ะเพื่อนๆลองนึกสภาพฮะหกแสน บิตคอยน์ฮะเอ่อขออภัย สามแสน บิตคอยน์ที่เทมานะฮะแต่โชคดีที่มี อี ที เอฟ อะนะเรานึกสภาพถ้าไม่มีการเทไม่มีเยอรมันไม่มี Grayscale โอ้โหผมว่าราคาก็คงที่จะไม่หนี asset class ต่างๆที่เราเห็นหรือเปล่า แล้วก็ all time high กันไปแทบทั้งหมดแล้ว Bitcoin จะ comeback กลับมาได้หรือไม่ก็ต้องรอดูแต่ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเรามาดูที่ทาง Mount Gox นะครับอีกหนึ่ง FUD ล่าสุดนะครับที่ทำให้หลายคนกลัวแต่ตัวนี้ดูเหมือนว่า Mount Gox นะครับตัวนี้โอเคแหละจำนวน Bitcoin นะครับที่ Mount Gox เริ่มที่จะแจกจ่ายไปให้กับ Exchange หรือว่ากระดานต่างๆเตรียมจะแจกจ่ายให้กับเจ้าหนี้แล้วเนี่ยนะครับปาเข้าไป สามสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเออเผื่อถ้าหลายคนไม่รู้นะครับเยอะแล้วเหมือนกันนะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้นะฮะก็ถือว่าค่อยๆทยอยจ่ายกันไปในตอนตอนนี้นะครับนะมาสักทีนะเพื่อนๆนะถือว่าจ่ายในช่วงเวลาที่ดีเหมือนกันนะไม่ได้ซ้ำซ้อนกับทางเยอรมันแล้วก็จ่ายในช่วงที่ inflow จากทาง อี ที เอฟ มาค่อนข้างเยอะนะครับนะหรือว่าเป็นการ move เงินของ รายย่อยที่อยู่ในยุคสิบปีที่แล้วนะครับนะจะ move เข้ากับเข้าปากปลาวาฬหรือเปล่าในกรณีที่คนที่ได้เงินคืนจาก Mount Gox แล้วไปขายนะฮะซึ่งถ้าขายก็มีโอกาสจะเข้าปากปลาวาฬเหมือนกันนะครับนะอันนี้ก็ต้องไปว่ากันแต่ถือว่าโอเคคืนไปแล้ว สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเหมือนอย่างที่คุณแรนบอกนะฮะเรียกว่า Mount Gox distributing นะครับนะหรือว่า Mount Gox ตอนนี้กำลังแจกจ่ายคืนนั่นแหละนะฮะหลายคนกลัวเนาะแจกจ่ายคืนนะฮะ Bitcoin pump นะครับนะในช่วงช่วงนี้อยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน หกหมื่นห้าพัน นะฮะก็ถือว่าแข็งแกร่งมากๆเลยแล้วก็ Story Mount Gox ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาอะไรสำหรับ Bitcoin ซึ่งถ้าเราดูนะครับ Bitcoin เปรียบเทียบกับ คิว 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 นะครับนะหรือว่า NASDAQ นะฮะก็ถือว่าไม่ไม่ได้จะหนีห่างอะไรหมายถึงว่าการขึ้นการลงเนี่ยพอๆกันนะครับคือมันลงก็ลงพร้อมกันขึ้นก็ขึ้นพร้อมกันนะครับซึ่งโอเคแหละรอบเนี้ย นะครับ คิว คิว นะครับหรือว่าตลาดหุ้นสหรัฐมันมันค่อนข้างพัมไปเรื่อยๆนะ ก็ Bitcoin กำลังจะ catch up หรือเปล่าหลังจากนี้ก็ต้องรอลุ้นกันให้ดีนะครับ ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ หากใครที่ต้องการเข้ากลุ่ม Discord เพื่อที่จะดูข้อมูลพิเศษต่างๆ สามารถกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอใน YouTube กันได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกไปที่เนื้อหาพิเศษ กราฟพิเศษตรงนี้กันได้นะครับ ตกเฉลี่ยวันละ สิบห้า บาท เท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่สมัครตรงนี้ไปปุ๊บ อย่าลืมนะครับ เข้าไปที่แถบ Community ตรงนี้เพื่อที่จะดูเนื้อหาต่างๆ ดูกราฟต่างๆ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาหรือว่ากราฟต่างๆที่สำคัญ เพราะว่าบางทีเราอาจจะลืมดูกันไปก็ได้นะครับ รวมถึงอย่าลืมเข้ามาในกลุ่ม Discord นะครับ Discord ในห้องแบ่งปันกราฟก็จะมีกราฟต่างๆ ใส่เอาไว้ให้นะครับ ซึ่งชื่อของเราเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปในกลุ่ม Discord จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงทันทีนะครับ หากยังไม่เปลี่ยนให้กดคลิกไปที่ติดปัญหาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดดูวิธีขั้นตอนการเชื่อมต่อ Discord กับ YouTube กันได้เลยนะครับ แล้วก็คนที่สมัครมาเกิน สอง ปีแล้วนะครับ อย่าลืมทักเข้ามาที่ ไลน์ แอท คริปโต ดอก เดี๋ยวผมจะส่งของรางวัลส่งแก้วที่ระลึกไปให้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ Grayscale กันบ้างนะครับ ล่าสุดเปิดตัว Product ใหม่นะครับ กองทุนใหม่นะฮะสำหรับ Decentralized Artificial Intelligence นะครับ หรือว่า เอ ไอ นั่นเองนะครับนะถือว่าทำให้กระแส เอ ไอ กำลัง come back กลับมาหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนาะมีอะไรบ้างที่อยู่ในกองกองนี้นะครับ มี BitTensor สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Filecoin สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ใหญ่มากนะ เยอะมากนะครับ Filecoin สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า Livepeer แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Near สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ Near นี่คือเยอะสุดเลยนะ ก็ถือว่าเป็นการจัดน้ำหนักที่ Grayscale คงมองว่า Near น่าจะเป็นผู้นำในด้านของ เอ ไอ นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่กันมานานแล้วด้วยนะครับ รวมถึงอาจจะดูในเรื่องของ use case ต่างๆ ก็ว่ากันไปนะ แล้วก็มี Render ด้วยนะ Render ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ก็ อ่า เนี่ยเยอะสุดนะครับ รองลงมาเป็น Filecoin นะครับ รองลงมาเป็น Render นะครับ อ่ะ ก็ถือว่าแฟนๆหลายๆเหรียญต่างๆเหล่านี้น่าจะชื่นชอบกันนะครับ ซึ่งก็ต้องจับจ้องให้ดีนะครับว่าเหรียญต่างๆเหล่านี้จะพัมหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเราดูในเรื่องของกราฟที่สวยๆเนี่ย อันนี้คือผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัว Index นะ ซึ่งเขาก็ได้บอกนะครับนะว่า ควรที่จะหากราฟที่มันหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นกราฟที่มันยังทรงขาขึ้นอยู่นั่นแหละ คือไม่ใช่แบบขึ้นมาแล้วทำ low ใหม่อะไรแบบนี้ อันนี้น่ากลัวนะฮะ แต่อะไรที่มันแบบยังทรงขาขึ้นอยู่เนี่ย ถ้าเราดูมันยังยก low ยก low ยก low อยู่นะ ก็มีโอกาสจะไปเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนี่ยกราฟที่มันเป็นแบบนี้ก็ลองไปหาดูแล้วกันเนาะ ซึ่งจริงๆมีอยู่หลายตัวนะครับ อย่างเช่นถ้าเราเห็นในในตัวของ Grayscale นี้ก็คือเนีย เนียก็ทรงคล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน เราลองไปดูกันได้นะนะครับ คือมันยก low นะฮะ หลายๆตัวยังเป็นแบบนี้อยู่ แต่หลายๆตัวเนี่ย โอ้โหทำ low ใหม่นะ ก็ยังไงถ้าอะไรที่มันทำ low ใหม่ก็อาจจะไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันมากมายนักนะครับ แต่ถ้ามันยังยก low แบบนี้ ผมว่ายังดูดีอยู่นะครับ ก็ลองไปสแกนหากันดูแล้วกัน ซึ่งใน Discord ผมได้โพสต์สำหรับในเรื่องของไฟล์นะครับนะสำหรับตัวเหรียญต่างๆที่ เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้เขียวแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูนะในไฟล์ พี ดี เอฟ ตรงนี้นะครับ ฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์กันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะครับ ขอให้ วันพฤหัสนี้เป็นวันพฤหัสที่ดีแล้วกันนะครับ ขอให้พัมแรงๆแล้วกันนะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ